อยากซื้อกอบรันกอบบิกอบบินรันนะครับ ซึ่งผมนะครับก็ยังไม่สามารถซื้อได้ ครับมาดูกับคุณครูเบลดิ ต่อเลยยุ้ยสนุกจริงๆเออ ตายเป็นบ้าไปแล้วมั้งผมเนี่ย นี่เป็นแบบไอ้ เพลงเบสิก อันไหนเพลงก่อนนะฮะ เออไหนเพลงก่อนนะเดี๋ยวลองเล่นอันนี้หน่อยสิ กดผิดอีก ไม่เป็นไรจากนี้สบายตา
Three, two, one, go!
นี่น่าจะเป็นเพลงแรกนะครับ อัปเดตเร็วทันใจ นี่ร่างโกด ร่างโกดนะครับ เลือกผิดเพลงนี่ แล้วตบหัวตัวเองเลย มันมีของคุณครูเบาดิเพิ่มไม่มีอะ ไม่มีนะสำหรับคุณครูเบาดิแต่มีท่าแอนิเมชันมา
Two, one, go!
ทำแบบยากหน่อยผมดูออก มีดรีมด้วยเออดรีมเยอะดี มันยิ้มเยอะโคตรเลย
Now it's time for everybody's favorite subject.
ผมเพิ่งดูวันนี้เองนะ หมดเนี้ย แบบนี่โหดนะ
Four, three, four, three, three,
เพลงอย่างเยอะเลย
four, four,
เวลาจะพอไหม สิบห้านาทีสิบสี่จุด ห้าสิบ
Four, three, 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 four, three,
นะกลัวกลัว
three, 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 four, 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 four.
เพลงอะไรเนี่ยเพลงอะไร เนี่ย
Good one. Four, four, three, three, four, three, four,
โอ้โหเขาอัปเดตเร็วทันใจมากอะ
Four, three, four, three, three, four, three, four, four,
เพจเขาดีมากนะครับ
Four, three, four,
เพลงเสร็จอีกหกก่อนหัวตัว เพลงแรก นะครับนี่เป็นเพลงแรก ของเบาดิเบสิก
Three, two, one,
ช็อต นี่กด โน้ตอะไรเนี่ย แปะเลยอ่ะ ต้องเอาแปะเลย เพลงมาเนี่ย ต้องเป็นดาวสกอร์แล้วมั้ง แต่นี่ก่อน นี่มันโน้ตอะไรกันเนี่ย เขาจะเป็นยังไง ทำการบ้านผิดหนึ่งอัน บอยเฟรนทำการบ้านผิดเพียงหนึ่งอัน อะไรกันเนี่ยสามสิบตัวแล้ว คุณครูกดผมแน่ๆเลย พลาดหกสิบหกตัว คุณครูกดผมแล้วไม่นะ เจ็ดตัว เจ็ดสิบเอ็ดตัวไม่นะคนดูกดผมแล้ว โอ้โหมากินโน้ตอะไรล่ะ จริงๆแล้วเป็นโน้ตไม้บรรทัดนะครับซึ่ง เขาก็เอามาทำเป็นลูกศร ทำให้เล่นยากขึ้นสามร้อยสิบห้าล้าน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 เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้ว ไม่สั่น
Three, two, one, go!
เอิ่ม เอานี่มันเพลงเล่น ดูไปเลย สลับโน้ต เพลงนี่เรียง รู้ได้ไง ว่าแล้วทำไมเพลงที่ผมเล่นอันแรกมันยากๆไม่ง่ายขึ้นมาล่ะ ไม่รัว ผมว่าไม่รัวนะ รัว ไม่รัว เสียง โอ้โหคอมโบผมอยากหนึ่งสองสาม อยากคนแล้วไม่นะคอมโบ คอมโบหนึ่งสองสาม หายากอยู่นะเนี่ย ถ้าผมไม่ผิดก่อนนะ มันรัวเกินไหมนะ เออไม่นะ ทั้งชีวิตไม่เคยนึกไม่ฝันเลยว่าครูเบาดิจะได้มาร้องเพลงแรปนะครับ ต้องขอบคุณเออเกมฟาเดฟังกี้อ้าวโกรธแล้วเหรอ โกรธแล้วนะทำไมคนละของ อาสาม คนดูโกรธผมแล้ว ไม่นะ คนดูโกรธผม ไม่นะ เออไม่เคยไม่โกรธใช่ไหม ยัง โอเค ในเพลงสุดท้าย ก่อนที่จะจบคลิปนี้ นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สั้นนะ ไม่สั้นหรอก ไม่สั้นเท่าเออนิกกี้เมาส์หรอกนะใช่ไหมใช่ไหม
Three, two, one, go!
อันนี้เป็นเพลงลับนะครับ นี่มีเพลงลับคนเดียวนะเพลงนี้นะ มีไม้บรรทัดด้วยนะเพลงนี้ น่าจะเป็นลูกศร เกมมันกี้ เอากดได้ไงเนี่ย เอ้า โอ้โหนี่ไม่นะโดนน้องโปแน่เลยนะ ไม่ ไม่กดเลยเนี่ย บอกไม่รู้ทำไม นานทีจะมีคอมโบสมบูรณ์แบบ โอ้ my god โน้ตอะไรกัน โอ้ my god นี่มันโน้ตอะไร ไม่เคยเห็นโน้ตอย่างนั้นเลย เดี๋ยวก่อนนี่มัน โน้ตห้ามกดไม่ใช่เหรอ โอ้ย โน้ตอะไรกัน เป็นครูที่สอนเก่งที่สุดในโลก ผม save screenshot มาทำไมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้ตั้งเป็นหน้าคลิปสักที เพราะว่ามันตั้งไม่ได้ยังไงล่ะ อ้าวโอ้ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมเวลาหมดแล้ว